แบบนี้ค่ะ ดู นี่ โอเคค่ะ นี่ค่ะก็คือไส้ทะลักมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวไดฟูกุนะคะ เป็นของ April's Bakery นะคะ ก็เป็นไดฟูกุช็อกโกแลตเฮเซลนัทนะคะ ใครสายช็อกโกแลตต้องลอง นี่รสก็ลองมาปึ๊บๆ1ชิ้นราคา 45 บาทนะคะ มี4ลูก เป็นแบรนด์ April's Bakery ด้วย อันนี้ค่ะ เรียบร้อย แกะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ดู นี่ ให้ดู ลูกหนึ่งก็ประมาณนี้นะ ดูดิ มันนึบๆอ่ะ ดูดิ เอ้า นุ่มๆๆๆๆ เดี๋ยวมาดูกัน มันต้องหกแน่เลยอ่ะ เพราะว่าเขาโรยไอ้นี่มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาโรยไอ้นี่มาค่ะ โรยผงโกโก้ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ดมแหละ แต่เดม ไดฟูกุหนึบหนับ นี่ใครชอบกินไดฟูกุนี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ลูกนี้ อุ้ยดูดิ เดี๋ยวกินเลย โอเคค่ะ อู้ จะบอกว่าอะไร ไส้ดีมาก ไส้ได้เยอะมากค่ะ อันนี้ชอบ แต่กินแล้วเยอะมาก <laughs> อร่อยหอมกลิ่นเฮเซลนัทมาก นี่ค่ะ ก็คือไส้ทะลักมาก นี่ ให้ดูเลยค่ะ อันนี้คือที่กัดไปเมื่อกี้ โอเค วิเมื่อกี้คือแบบ แป๊บหนึ่งทำหกเต็มเลย เพราะมันเป็นผงโกโก้ไง นี่ดูดิ เยอะมากเธอ นี่ ดู ช็อกโกแลต แล้วไดฟูกุนุ่มอร่อย ชอบ ใครชอบกินช็อกโกแลตแล้วชอบกินไดฟูกุด้วย อันนี้เลยเธอ อร่อย ก็จริงๆก็กินแบบคำเดียวเลยเนาะ ก็อยากให้เห็นข้างใน อร่อย เขาบอกว่า อันเนี้ย อร่อยแล้วให้ไส้เยอะจริงเธอ ก็เปรียบเทียบกับใคร แต่อันเนี้ยอร่อย คือกินคำแรกปุ๊บ อร่อยแล้วก็หอมด้วย แป้งไดฟูกุดี อันนี้นะคะ 1ชิ้น ไม่ใช่1ชิ้น 1กล่องมี4ชิ้นนะคะ ราคา 45 บาท หาซื้อได้ที่ 7-11 นะคะ อันนี้นี่ขายเฉพาะเซเว่นด้วย เป็นแบรนด์ของ April's Bakery นะคะ 45 บาท ถือว่าคุ้มนะ เพราะมันอร่อย มันเป็นช็อกโกแลตแบบเฮเซลนัทจริงๆอ่ะ มันหอม มันอร่อยเธอก็ มาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาเป็นกำลังใจว่ารถคลิปต่อไปจะเป็นอะไร เราไปดูกันดีกว่า ให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะ ลดตัวเล็กๆที่กำลังจะ กินแล้วก็กำลังจะอ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ